ออกรถใหม่ที่มอเตอร์เอ็กซ์โปรู้วงเงินใน3นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สรับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิกและตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธไอออนนะครับทนกู้ชมครับในวันนี้นะครับไอออนเขามีแคมเปญแน่นอนอยู่แล้วเปิดตัวเปิดราคาเจ้าไอออนวีจาก1นึ่งล้านสอบาทเหลืออยู่9 9 9 0 0 0นบาทลดไป2 0,000บาทเฉพาะในงานถือว่าน่าใช้ไอออนวีเป็นรถเอสวีที่น่าใช้มากๆแต่วันนี้เรามีพระเอกอีก1คันอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่น่าเชื่อจะมาโชว์ตัวในบ้านเรา นี่ครับด้านซ้ายของผมท่านผู้ชมครับเจ้า GAC M8 เป็นเทคโนโลยี plug-in hybrid เปิดตัวที่บ้านเราที่แรกในโลกที่เป็นภูมิลัยขวาในประเทศจีนเจ้า M8 ตัวนี้นะครับขายไปแล้ว400,000กว่าคันนี่บ้านเราปีหน้าเจอกันในวันนี้นะครับทาง GAC นะครับนำรถคันนี้มาโชว์และมา รับฟังความเห็นของลูกค้า MPV ขนาดใหญ่ MPV Luxury คันนี้3แถว7ที่นั่ง GAC ขอกระโดดมาแข่งขันในตลาดรถกลุ่มนี้เหมือนกันแต่เป็น Plug-in Hybrid รุ่นแรกนะถ้ารถในกลุ่มนี้ในวันนี้โตต้ตาอาลพาร์ตเทคโนโลยี Hybrid รถจีนทั้งหมดเป็นไฟฟ้า ยังไม่มีใครที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดมีเจ้าเว่ย80ที่โชว์อยู่ที่บูธเกรดวอลมอเตอร์ในตัวนั้นเป็นปลั๊กอินไฮบริดแต่ยังไม่มีแผนที่จะผลิตพวงมาลัยขวา GAC M8 ตัวนี้เป็นปลั๊กอินไฮบริดที่มีแผนผลิตพวงมาลัยขวาและจะเปิดตัวที่บ้านเรา กลางปีหน้ามาดูกันดีกว่าครับว่ารายละเอียดของเขาเป็นอย่างไรเพราะที่ประเทศจีนเจ้าตัว j c ตัวนี้ใช้แพลตฟอร์มร่วมกับใครครับเข,รมมรเขาร่วมมือกับใครเขาร่วมมือกับโตโยต้านี่ใช้โครงสร้างร่วมกับนะเอาผาดนะเ้าใช่ไม่ใช่ดูกระจังหน้ามาแบบนี้โอ้ยเป็นเทคโนโลยีปลั๊กอินไฮบริดวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนด้วยวิ่งด้วยเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับเป็นไฮบริดได้ด้วยระยะทางรวมระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ และเครื่องยนต์1,031กิโลเมตรนะครับเรสของเขาน้ำมัน1นึงถังบวกแบตเตอรี่วิ่งไกลพันโลอ่ะตัวนี้มาดูในสเปคของเขาดีกว่าน่าสนใจในหลายๆอย่างเดี๋ยวเราจะมาดูตัวรถกันมาดูสเปคก่อนนี่5,2เมตร2นะความยาวกว้างเมตร8นะครับสูงเมตร8ใช้ได้นะครับไซส์นี้ก็เจอกับเอา่าเจอกับเดนซ่าไนเจอกับ X เพิงได้อยู่แล้ว วิลเบร์สามดมิลลิเมตรก็อยู่ในเร์เดียวกันเรสนี่ครับ1,000นบวกนะครับกิโลที่วิ่งได้แรงม้า373แรงม้า630ินิวตันเมตรในเรื่องของแรงบิดฟิลคอนซัมชันนะครับ1ลิตรต่อ100กิโลอันนี้ยังไม่นับเดี๋ยวต้องลองวิ่งจริงว่าเท่าไหร่แต่0ูนยถึงวินาทีแต่เดี๋ยวดูนี่นี่คือหนึ่งฟังชันที่บอกได้เลยว่ายังไม่มีใครเคยทำมาก่อน แล้วฟังก์ชันนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปของเขาที่จะใส่มาในเจ้า M8 ตัวนี้เขาจะจอะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเพราะเบาของเขานี่คือเบาะนั่งในรถนะนี่นี่เป็นรถเลยมาเลยนะนี่คือเบาะที่นั่งนะวิวแชร์นะครับทากผู้ชมครับแต่เป็นเบาะของรถเลยและสามารถที่จะพับล้อและขึ้นกลายเป็นเบาะได้เลย นี่คือฟังก์ชันที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีนเป็นไงโอ้โ oh, หปลั๊กเสียบได้ด้วยนะครับแล้วก็ชาร์จวิวแชร์ได้ด้วยนะครับนี่ลงรถก็สามารถที่จะนำเบาะตัวนั้นกลายเป็นวิวแชร์ให้ผู้สูงอายุได้เลยโอ้โ oh, หนี่ออปชั่นนี้มีมานะครับในรุ่นท็อปที่สุดของเขามามาดูการรูปร่างหน้าตานะครับ เดี๋ยวเราจะให้แฟนๆได้เห็นนะครับในเรื่องของไฟนี่ครับมาดูในเรื่องของไฟหน้าอาดูไฟเด y ทา m e เขาใช้ได้เลยนะยังไงมันก็คือเอาผาดเนี่ยยังไงก็คือเอาผ่าดอยู่แล้วแต่หน้าเสียดายไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ s e q u e นเชียนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นแบบไฟหลอดแต่เป็น LED หมดไฟหน้านะครับเป็น Adaptive LED นะปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟส่อัตโนมัติและเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยด้วย นี่แล้วดูเส้นเดย์ไทม์จะมาอยู่นี่เลยนะครับนี่โอ้มาสุดมาสุดใช้ได้เทคโนโลยีปลอินไฮบริดของเขามื่อสสกู่บอกไปแล้วนะครับเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์2.0ลิตรเบนซินเทอร์โบนะครับบวกมอเตอร์ไฟฟ้าวิ่งไฟฟ้าล้วนได้120กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ1ครั้งอ๋อมามามาดูด้านในกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเจ้าตัวนี้เป็นโฟลายขวาคันที่2ของโลกนะคันแรกอยู่ที่มาเก๊าคันนี้อยู่ที่บ้านเรา และจะเปิดขายบ้านเราเป็นประเทศแรกในโลกนอกจีนนะครับมามาดูด้านในให้ดูคร่าวๆด้านในก่อนตัวเนี้ยังเป็นตัวมอกอัพอยู่นะครับเบาะเป็นแมนนวลนะแต่ถ้าเป็นตัวจริงเสียงจริงเบาะจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแต่เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวดูการแต่จะพาไปดูด้านหลังก่อนในส่วนด้านท้ายนะครับท่านชมครับนี่ LED เต็มระบบนะ ไลท์เทลเกตมีมาอยู่แล้วโอ้มาเต็มมาเต็มนะครับนี่ LED หมดฝาท้ายไฟฟ้า GAC เซ็นเซอร์ hmm. <S S ensor, รอบคันกล้อง360องศากระจกบังลมตัดแบบนี้นะมีที่ปันอดน้ำฝนซ่อนอยู่ด้านในนะครับเป็นไฟฟ้านะมาบ้านเราก็นะ่าจะประมาณ2ล้าน5-2ล้าน6ในตัวเต็มของเขานะเบาะด้านหลังนะครับปรับแบบแมนวนวลนะ ปรับพับได้ราบได้นะครับปรับพับราบได้นี่เขามีหมอนรองศีรษะมาด้วยนะปรับพับได้นะครับในเบาะแถว3จะเป็นการปรับแบบเมคาีนิกเท่านั้นนะครับไม่มีไฟฟ้าและสามารถที่จะยกยกได้นะครับจะเป็นโชมยกได้นะจ๊านะครับยกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้แต่มันก็ยังไม่ลงตัว ตรงจุดนี้เขายังอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่นะถ้ายกไปแล้วนะครับอาจจะต้องมีแผ่นรองเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยราบเรียบไปได้นะครับอ่าตรงจุดนี้ใช้ได้ใช้ได้นะครับนะและนี่เลื่อนได้นะเนี่ยเลื่อนได้นะเลื่อนได้ด้วยแปลว่าเบาะแถวที่3เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเพื่อเพิ่มความสะดวกในเรื่องของการนั่งโดยสารเลื่อนได้ทั้ง2ด้านนะครับเลื่อนได้ทั้ง2ด้านนะ ใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองไปลองนั่งกันนะครับว่าบาดแถว3าเนี่ยนั่งได้มากน้อยแค่ไหนวัสดุงานยังไม่ได้เนี๊ยบมากมายนะครับแต่ว่าฟังก์ชันงานใช้ได้ตัวพลาสติกพวกนี้ยังไม่เนี๊ยบแต่ตัวนี้ต้องยอมรับว่าเป็นตัวมอกอัพอยู่ยังไม่ได้เป็นตัวขายจริงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่ปรับเปลี่ยนก็ยังไม่ทราบต้องรอดูตัวจริงแต่เนี่ยงานมันยังไม่เนี๊ยบเท่าไหร่นะครับตรงจุดเนี้ยยังไม่เนี๊ยบพอไหวแต่อยู่ที่ราคาด้วยแล้วเขาจะเป็น PHEV ลืมไปแหมไฟฟ้าไปกดเขาจะเสียทรงเลยมีสีน้ําเงินตรงนี้ได้ด้วยนะครับมีสีโลโก้ตรงนี้มีไฟให้ตรงโลโก้ใช้ได้เหมือนกันนะก็กึงก่งๆเอาผ่านนะคือความร่วมมือที่จีนนะ่ะที่จีนขายไป400,000กว่าคันแล้วที่นี่เป็นอันดับหนึ่งของ MPV ที่จีนไปดูภายในครับท่านผู้ชมครับไฟฟ้าจะดึงก็ได้จะกดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นตัวจริงอย่างที่เรียนให้ทราบ เป็นไฟฟ้าเลื่อนได้นะครับเลื่อนมานะครับถ้าเป็นตัวจริงนะเป็นไฟฟ้าแต่นี่ตัวมองอาบตัวสำรวจนะครับใช้แม่นวนอยู่นะความสูง1 8 0 0 mm มิลิเมตรก็พอได้แต่เข้าออกยังติดติดขัดขัดอยู่นะตรงนี้นี่ครับถ้าเป็นตัวจริงทุกอย่างจะเป็นวันทัชหมดนะครับจะไม่ต้องมานั่งเลื่อนแบบนี้นะแต่นี่ทำให้เห็นว่าเลื่อนได้นะเอาเอาเดี๋ยวลองเข้าไปดีกว่า เขามานั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนสานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโ hey, okay. อเคเบาแถวสามใช้ได้ปรับระดับได้ด้วยนะปรับระดับได้ด้วยผมยังหาหาตัวปรับไม่ได้นะครับแมนนวลนี่เลื่อนนี่ได้นะปร,นะ 3, ปรับเอ็นได้นะเบาแถวสมปรับเอ็นได้นั่งได้เว้ยเฮ้ยนั่งได้เฮ้ยมีที่พักแขนด้วยอนะดูดิเดี๋ยวเราดูตำแหน่งนี้นะผมจะไม่เลื่อนเข้าเลื่อนออกเบานะ ดูซิตำแหน่งเนี้ยนั่งได้จริงเปล่าเนี่ยถ้าเลื่อนมาเนี่ยโอ้โหเลื่อนไปได้อีกเยอะเลยโหนั่งหลังสบายทุกผู้ชมมีช่องแอร์หลังตรงนี้นะครับมือจับตรงนี้โอ,ออโอ้โหเหลือเฟือเว้ยเฮ้ยโอ้โหเฮดรูมน่ากลัวนะถ้ามาเป็น p h V นะครับท่านผู้ชม P H B เนี่ยโอ้โห มีช่องเสียบ usb a ให้1จุดมี1จุดคับท่านผู้ชมมีมีช่องเสียบ usb a แค่1จุดกี่วางแก้วน้ํา2แก้วน,นี้ต้องควรจะต้องมี2จุดนะช่องเสียบ usb a นะครับเป็น c ได้ก็ดีถ้าปรับปรุงให้เป็น c ได้ก็เฉียบขาดมาเดี๋ยวเรามาลองนั่งในตําแหน่งแถว2ดูว่าเป็นอย่างไรบอกเขานวดได้ด้วยนะแต่นี่แบบเขาเรียกเป็นตัวมอกอับ่ะท่านผู้ชมมันก็เลยดูแบบงงๆอยู่นะว่ามันลองคออย่างไงวันนี้แบบนี่เหมือนคนคอเจ็บนะแบบนี้มามาเดี๋ยว กับตันซีดนะจาเบาะแถวสองกับตันซีดดูมาลองนั่งดูนะครับนี่ตำแหน่งที่ผมบอกผมขออนุญาตเลื่อนนี่ก่อนนะครับขออนุญาตเลื่อนอ่าเลื่อนเบาะนะครับแล้วเดี๋ยวเลื่อนเป็นแมนนวลนเดี๋ยวจะเลื่อนเป็นแมนนวลนให้อ่านี่ปรับได้นะแล้วเดี๋ยวเลื่อนแมนนวลนให้นะครับถ้าตัวจริงเป็นไฟฟ้านะอ่ะมา เลื่อนเป็นแมนนวดแล้วอย่างไรจะให้ดูอีกหนึ่งจุดนี่เป็นไงเป็นไงร้องน้องมาแบบนี้นี่เกือบจะเฟิร์สคลาสแล้วนะดูเอ็นขนาดนี้ไอ้ยานะครับนี่คือเบาะในตำแหน่งที่ผมสามารถที่จะนั่งหลังแถว3ได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วถ้าเราเพิ่มพื้นที่ของเราหน่อยหนึ่งล่ะนะครับผมลุกเลื่อนแมนนวดนะเลื่อนแมนนวดไปหน่อยอ่ะ เพื่อที่ผมจะปรับให้สบายหน่อยยืยยยยยยย้ยยืยยืยยื้ยยืยเฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะเนี่ยนี่ถ้าเราปรับแบบโอ้เป็นไงล่ะเฮ้ยอันนี้ได้ได้จริงเลยท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้อันนี้ได้จริงเลยอันนี้โอ้สบายมากครับบอกได้เลยว่าสบายมากนะครับ และเบาะนี้เป็นเบาะนวดได้ด้วยระบายอากาศได้ด้วยเป็นเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ด้วยโอ้โหเจ๋งว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอเคอ่ะหุยนั่งสบายครับนั่งสบายจริงผมก็นั่งเดนซ่ามาแล้วนะผมก็นั่ง X เผิง X เผิงดูทันสมัยมากกว่าเยอะนะครับแต่พวกนั้นเป็นกลุ่มไฟฟ้าหมดอันนี้เป็น p l u อิน hybrid แอร์นี่แอร์ย่อิสระมาะนะครับประตูนะครับเปิดปิดได้อุย้ยสวัสดีครับพี่แพนนนี่พี่แพน นะครับเดินเข้ามาด้วยเป็นไงครับสวัสดีครับตื่อนเต้นดีให้คุณนิติทวงประถมในการออโต้ไลท์ยการขออนุญาตยืนบล็อกคิวให้นะครับอ๋อยืนบล็อกคิวอันนี้ไม่มีใครเข้ามาได้แน่นอนเดี๋ยวพีแอนรีวิวต่อได้เลยครับอ่าได้เลยครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมติดตามชมรีวิวรถได้นะครับงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนี้นะครับคุณนิติทวงประถมนะครับออโต้ไลท์ไทยแลนด์ดทีวีพูดเสียงแหบหมดแล้วเนี่ย เสียผมไม่ไหวแล้วแต่ว่านาเต้ยยังอยู่ต่ออยังได้ครับยังอยู่ต่อยังไม่ไไม่ปได้ครับรอดูจากช่องพี่แพนด้วยนะยังไงดูพี่แพนด้วยอ๋นนี้ผมไม่ทำครับเอาตัวให้ผมทำคนเดียวได้ทำแนวตั้งไปทำแนวตั้งไปเดี๋ยวผมยืนบอกได้เลยครับขอบพระคุณครับนี่ครับนี่นะครับเปิดสามารถเปิดได้ทั้งบริเวณนี้ปิดได้บริเวณนี้และนี่ได้หมดนะครับโอเคโอเคนะไฟนะครับ เฮ้ยนั่งดีจริงท่านผู้ชมนั่งดีจริงนั่งดีจริงนี่ตัวนี้น่าสนใจจริงนะเนี่ยและถ้าตัวจริงนะครับทุกชมครับตัวที่ขายนะมีโต๊ะจะมีโต๊ะตรงนี้อีก2ตัวนะครับจะเป็นอีก2ตัวสามารถที่จะพับกลางออกมาได้นะครับที่วางแก้วน้ํา2แก้วและนี่จะเป็นตู้เย็นด้วยนะครับนี่เป็นตัวนี่เป็นตัวโชว์ยังไม่ได้เป็นตู้เย็นแต่ตัวขายจริงตรงนี้จะเป็นตู้เย็นด้วยนะครับแล้วก็นี่มีช่องเสียบ USB A USB C นะ ที่วางแก้วน้ำสองแก้วเนี่ยเป็นได้ทั้งอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้หมดนะนี่สามารถปรับให้เป็นแช่เย็นก็ได้นะครับแล้วก็อุ่นได้นะแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าฟังก์ชันเขาเป็นอย่างไรจะบอกได้เลยว่าโหสบายวะของแท้นั่งดีนั่งดีจริงเออไม่แปลกใจว่าทําไมที่จีนเขาถึงขายได้40 0 0 0 0กว่าคันน่ะแล้วเป็นปลั๊กอินไฮบริดด้วยนะครับในวันนี้เนี่ย ตัวเลือกของเราเนี่ยมีแต่ไฟฟ้าถ้าเป็นรถกลุ่มนี้รวมถึงถ้าไปเจอเป็นไฮบริดก็โดนเข้าไปเอาผาด4ล้านหรือว่าจะเป็นกลุ่มนี้เล็กๆก,ก็มีโซเรน่านิสสันโซเรน่าที่อยู่ในราคาล้านสี่นะครับนั้นก็เป็นไฮบริดธรรมดาเป็นไมฮ h y ไฮบริต้องรอ e power e power ก็อยู่ประมาณล้าน7กลางปีหน้า นะครับก็ต้องมารอดูกันนี่เป็นปลั๊กอินนะครับนี่เป็นปลั๊กอินไฮบริดชาร์จไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็วิ่งเป็นไฮบริดได้ด้วยวิ่งไฟฟ้าล้วนได้100กิโลด้วยนะครับเอามีดีมีดีพอตัวมาดูดีกว่าว่าด้านหน้านี้เป็นอย่างไรเบาะหน้าเป็นอย่างไรออปชั่นออปชั่นด้านหน้าไหวเปล่าแข่งกับเขาอะ่ะกลุ่มนี้ดุนะเนี่ยมาพวงมาลัยมันติฟังก์ชันแต่ดีไซน์นะท่านะผู้ชมนะดีไซน์ไม้พวกเงา,พเงาๆพวกนี้ผมว่ามัน มันจะว่าหรูมันก็ไม่หรูอ่ะมันเงาแล้วถ้าเกิดว่ามันเก่ามันจะไม่หรูอ่ะสิแต่ฟังก์ชันออปชั่นมันดูดีนะนี่เป็นอะแดปตีฟครูสตอรอยู่ตรงนี้ด้านขวานี่เป็นในเรื่องของการสั่งงานพวกหน้าจอด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันหน่อยนะไม่มีไม่มีที่โหนนะแต่นี่เ,เบาะเบิรดดีนะวัสดุเบ์ดีมากนะครับวัสดุบดีมากต้องใช้คําว่าดีมากนะเอาเอามาเฮ้ยเก็บเสียงอุย้ยนั่งดีวะ เฮ้ยเฮ้ยนั่งดีนะอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้เห็นหน้าจอกัอนหน่อยดีกว่าไงมาใช้ได้ไหมโอ้โหโน่าจอเขาก็ยัง เออมันกึ่งกึ่งญี่ปุ่นเหมือนกันนะอันนี้ก็น่าจะได้มาจาก t o y ย t a เยอะเหมือนกันนะครับมีโหมดการขับ Eco Comfort Sport Intelligent h y b r i ไฮบริดนะครับนี่ Electric Hybrid วิ่งด้วย Hybrid นี่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นในเรื่องของ Driving Assist นะเ a นด d e พั r เจอร์พาวเวอร์รีเซอ่าแปโอเคกันเส้นปายนะครับนี่แอร์เอออยู่ตรงนี้นะดูแอปก็มีไม่ได้เยอะมากมายกล้อง กล้องก็ชัดนะกล้อง360องศาเป็นวายแองเกิลก็ได้นะครับนี่เป็นวายแองเกิลเป็นเรียเป็นฟรอนนะครับได้หมดได้หมดนะนี่เฮ้ยเจ๋งดีเว้ยเซ็ตได้ด้วยนะโอเคนี่ไล่ลงมานะอันนี้เรายังไม่รู้นะว่าออปช่นออปชั่นเขาเป็นอย่างไรรู้แต่คร่าวๆเนี่ยหน้าจอขนาดใหญ่นะไม่มีแพดเดอร์ชิพนะครับไม่ได้มีแพดเดอร์ชิพมาให้นะปรับ สี่ทิศทางนะครับเป็นสี่ทิศทางช่องแอร์นะช่องแอร์เป็นช่องแอร์แบบแมนนวลมาแต่วัสดุดีท่านผู้ชมอันนี้วัสดุดีแต่พลาสติกตรงนี้ดูไม่ดีอันเนี้ยน่าจะปรับปรุงนะครับพลาสติกตรงนี้ดูเนี่ยดูดีมาตลอดเลยพอมาตรงนี้มันกลายเป็นดูแบบราคาถูกไปเลยเออนี้ไม่ใช่นะครับแต่แผงตรงนี้เป็นแบบเปี n โนแบ็กก็ดูได้อันนี้เป็นตัดแสงออโต้ดูได้อันนี้ดูดีนะดูดีได้นะครับ นะบางอย่างบางทีเขามองข้ามมาหน่อยอย่างตัวนี้ไม่ได้ละตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับมันกลายเป็นของราคาถูกเลยนี่เป็นช่องแอร์ด้วยนะช่องแอร์โฟลด้านบนด้วยเออแปลกดีไว้มีช่องแอร์ตรงนี้ด้วยเออนี่เป็นช่องแอร์ด้วยกล่องเอดอสอยู่นี่นะวัสดุบ,บางอย่างวัสดุบ,บางชิ้นมันยังดูแบบก็แก๊กไปหน่อยนะตัวนี้เปิดปิดประตูได้นะครับเห็นตัวนี้อะไรบ้างเนี่ยอ๋อนี่เป็นเปิดปิดประตูนะครับแล้วก็นี่สันนี่สันลูสันลูป สลูปได้นะอ่าโอเคนะมาสรูปเขาเป็นสนรูปสองชั้นนะนะอันนี้สรูปมานะครับนี่เปิดปรับปิดแบบแมนนวลนีทุกอย่างมันยังเป็นแมนนวลบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยไม่ได้แบบไฮโซบ้างยังไม่ได้ไฮลักชัวรี่มากแต่ถ้าทำระดับราคาได้2ล้านกว่าบาท2 5ล้าน5โอเคโบนั่งดีมากเกียร์นี่มีลูกเล่นไอ้ลูกหมุนนี่ด้วยนะแต่นี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะอันนี้เป็น ลูกกลิ้งอย่างเดียวเท่อย่างเดียวนะครับ P R N D อยู่ตรงนี้นะเฮ้ยโอเค Start Stop อยู่นี่โหมดการขับขี่อยู่นี่กล้องรอบคันกดตรงนี้ก็ได้ดูจากหน้าจอก็ได้นะครับ Parking ไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับเปิดแบบ b u t เตอร์ฟไม่มีช่องเสียบอะไรตรงนี้ช่องเสียบนี่ USB C อยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลยนะ โอเคโหนั่งสบายจริงเว้ยนั่งสบายจริงเว้ยยอมยอมในเรื่องความสบายนะยอมในเรื่องเทคโนโลยี p l u อินไฮ b r i d ยอมนะครับเพราะายังไม่มีคู่แข่งมาในตลาดนี้ถ้าอยู่ที่ระดับราคาในการตั้งถ้าระดับราคาอยู่ที่2อล้านหไปได้ถ้าแพงกว่านี้เหนื่อย น่าสนใจน่าสนใจเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆในความเป็น plug-in hybrid ใช้งานในเมืองคุณสามารถใช้ไฟฟ้าล้วนได้นะครับ120กิโลต่อการชาร์จไฟ1ครั้งโอเคน้ำมันเต็มถังไฟ1แบตเตอรี่วิ่งไกล1 3 1 0กิโลเมตรใช้ได้อ้าวน่าสนใจวิ่งไฮ b r i d ได้นะครับการทำงานของเครื่องยนต์วิ่งไ y b r i d ได้วิ่งด้วยเครื่องยนต์ล้วนได้และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ ตัวนี้ผมเดานะอันนี้ยังไม่ได้ขับนะครับเดาว,ว่าถ้าวิ่งด้วยเครื่องยนต์ล้วนนี่หมายว่าวิ่งด้วยความเร็วสูงจัดๆมันจะวิ่งด้วยเครื่องยนต์หลุนๆอันนี้น่าจะเหมือนไฮบริดเหมือนของ h o n d ้าเหมือนของ To โยต้นะครับเมื่อไฟหมดแบตเตอรี่เกลี้ยงๆแล้วเนี่ยเราวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยเครื่องยนต์ทํางานนะแต่ก็พันโลอะ่ะกรุงเทพเชียงใหม่มีทอนอีก300อโลอ,อ่ะวิ่งหนักๆมีทอนอีกร้อยโลแน่ ลองครับกลางปีหน้าเราได้เจอตัวนี้เราได้เห็นตัวนี้เราได้ลองขับตัวนี้จริงๆนะครับว่าเป็นอย่างไรปะเดี๋ยวเราไปดูพระเอกคนรองรองของไอออนเขาหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรแล้วก็มาดูแผนการตลาดของไอออนเขานะครับว่าปีหน้าเขาจะมีรถรุ่นไหนเข้ามาบ้างครับผมวาปาปาแต่ตัวนี้ขอตัวออปชันเต็มที่เป็นวิวแชร์ถอดจากเบาะนี้วิ่งลงไปข้างล่างคุณแม่ผมได้ใช้แน่แน มีอยู่ในครอบครัวแน่นอนถ้าเป็นเวอร์ชั่นนั้นนะถ้าเป็นออปชั่นนั้นนะผมเชื่อว่าตลาดเมืองไทยตอบรับแน่นอนเพราะกลุ่มผู้สูงอายุเยอะมากๆและมีกลุ่มผู้สูงอายุที่เยอะและมีกําลังซื้อสูงด้วยนะครับที่ซื้อรถในกลุ่มนี้ไปและไปดัดแปลงเป็นวีลแชร์ที่ยกขึ้นลงได้แต่นี่คือสามารถใช้บอกของเขาเป็นวีลแชร์ได้เลยสุดยอดเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันชอบชอบอ่ะดับเครื่องให้เขาก่อนนะจ๊ะ เจ๋งเว้ยตัวนี้ปะไปดูคันอื่นกันต่อครับเจ้าตัวนี้อนาคตกลางปีหน้าเจอกันแต่นี่คือที่จำหน่ายอยู่นะครับ e s นัรถไฟฟ้านะครับตัวนี้เน้นไปดับแท็กซี่ก็เยอะขับดีนะผมไปขับแล้วนะครับขับใช้ได้เจ้าตัว I อ n V นถ้าเป็นตัวประกอบในประเทศกลางปีหน้าเจอกันตัวนี้ยังเป็นประกอบจากจีนอยู่กลางปีหน้าเจ้าตัวนี้ราคาในงาน9ก9 0แสก 19, บาทนะครับลด2 0,000มา อยู่ในงานเป็นรถที่มีไซซิ่งภายในใหญ่ที่สุดในคลาสนะครับวิ่งสมูทที่สุดแล้วพื้นที่ใช้สอยกว้างที่สุดอันนี้แล้วแต่การใช้งานลองมาดูกันว่าเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าการขับขี่ออกมาในแบบนุ่มนะครับออกมาในแบบนุ่มเป็นแบบครอบครัวเป็นหลักไม่ได้เน้นซิ่งเน้นซา่าแต่ถามว่าเร็วไหมเร็วถามว่าแรงไหมแรงแต่เหมาะที่สุดคือเน้นสบายๆเบาบสามารถปรับพับราบได้หมดเป็นแฟลตทำเป็นเตียงทำเป็นที่นั่งเล่นได้มอกับ ครอบครัวที่เน้นลูกหลานเล่นภายในนะเนี่ยสบายที่สุดละนะครับนูน้นตัวนูน B, นะ้นไอออนบีมาสวยนะคือบางคนชอบว่าสวยบางคนบอกว่าหน้าไม่สวยแต่สวต่วนตัวแล้วผมว่ามันมันใช้ได้มันใช้ได,ได้แบบนี้นะครับแล้วตัวบนนูน้นตัวตัวไฮเทค HT เป็นแบบประตูปีกนกนะครับประตูปีกนก HT จำเป็นหรือเปล่านี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านถ้าไม่ชอบประตูปีกนกก็ไปตัวซีดานได้ตัวเริ่มต้นได้นะครับราคาหายไป3 0 0 0 0นบาทกับประตูนี้นะ อันนี้แต่ขับดีไหมขับโคตรดีนี่ SSR ที่เราไปขับกันนี่ SSR ที่ไปขับกันขายได้อยู่นะแต่ถามผมว่าขับสนุกหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นรถสปอร์ตพันแรงม้าที่ช่วงล่างไม่ใช่พันแรงม้าเราไปขับที่สนามพีระมาแล้วถามว่าเบาไหมเบาแรงไหมแรงแต่ช่วงล่างกับเบรกยังเอาไม่อยู่ได้หน้าตาแต่ไม่ได้เปอร์ฟอร์มาในเรื่องของดเนามิกช่วงล่างยังสู้ไฮเปอร์คาร์แบรนด์อื่นๆไม่ได้แต่ได้เรื่องหน้าตาได้ในเรื่องของการดีไซน์ขับเร็วจริงๆเอาไม่อยู่เบรกเอาไม่อยู่ เบรกเซรามิกยังเป็นเบรกเซรามิกที่ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะอยู่นี่คือความเห็นของเรานะที่เราไปขับมาที่เราไปลองมานะครับแต่ในความเป็นไนออนปีหน้าจะมีรถรุ่นใหม่อีก2รุ่นจะมีทั้งเทคโนโลยี p s e v มีทั้งเทคโนโลยี EREV ที่เข้ามารวมถึงมีรถไฟฟ้าด้วยก็ต้องว่าไปก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเขาจะมีอะไรเขาบอกแล้วว่าเขาจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่2รุ่นทุกปี น่าสนใจแล้วเป้าของเขาคือขอมีมาแกแชร์สิเในตลาดรถ EV วเฮ้ยไม่ได้ขี้เรขึ้นลายการประกอบขึ้นลายการประกอบจะมีตัว MPV ที่เป็น PHEV คันแรกรุ่นแรกของประเทศไทยน่าสนใจในราคาต้องมารอดูกันครับทำราคาได้หรือเปล่าถ้าแพงกว่า2,5ล้านก็เหนื่อยแต่ถ้าอยู่ในเรส2,5ล้าน5ก็ไปได้ ต้องรอดูครับแต่เราบอกได้เลยว่าไอออนเอาจริงไอออนบุกตลาดบ้านเราจริงๆดูจากเทคโนโลยีดูจากรถที่เขาจะเปิดตัวน่าสนใจครับและนี่คือบูธไอออนเจอพระเอกโอ้โหอยู่ดีๆก็แอบมาเจ้า M80 ครับรถครอบครัวที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณครับ m g v 3แถว7ที่นั่งครับมาดูได้ที่งานมหากรรมยานยนต์ที่นี่ครับบูธไอออนครับผม